สวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ มีพระนะครับผมมา มารีวิวนะครับ มาแกะให้ดูนะครับ เพราะว่าผมสั่งพระมานะเพิ่งมาถึงนะครับผมวันนี้นะ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่สองนะครับสอง สองกุมภานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก็ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ อ่า เกือบเดือนนะครับเกือบเดือนแล้วนะฮะ ก็ห่างหายไป หลายวันนะครับผม ก็วันนี้จะมา มาแกะกล่องนะครับ มาดูว่า พระที่ส่งมานะครับ มาครบไหมนะครับผมนะ เดี๋ยวมาแกะกล่องตรงนี้ดูก่อนนะครับ มาสามชุดนะครับผมมาสามชุด นะครับ สามชุด สามที่นะครับ ก็ พระหลักๆทั้งนั้นนะครับที่เอามานะครับ ก็จะเป็น ส่วนมากจะเป็นปีหก หกสี่นะครับผม นะพระปีหกสี่หกสามหกสี่นะประมาณนี้นะ นะอันนี้ก็ผมแกะเอากล่องออกมาแล้วนะฮะ แกะกล่องออกมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจะ แบ่งเป็นรุ่นๆไปนะครับ ชมไปพร้อมๆกันนะครับผม ว่าสั่งมานี่ได้มาครบไหมนะฮะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ให้อ่า เช่าบูชานะแต่ว่า ผม มีเพจนะครับผมเพจบิ๊กล่ำซำนะครับเข้าไปติดติดตามได้นะครับผม เพจ Facebook นะบิ๊กล่ำซำนะครับผมก็ อ่าพระ นะครับ สามารถติดต่อได้ทางนู้นนะครับจะซื้อจะขายนะครับผมนะสนใจพระนะครับหรือพระใหม่นะหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็เข้าไปติดตามนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมเพจบิ๊กลำบิ๊กล่ำซำนะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ เดี๋ยวทิ้งนะครับทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไปให้นะครับ นะ ก็มาดูไปพร้อมๆกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรุ่น ราชาพยัคฆ์นะครับ แล้วก็รุ่นนี้สยบไพลีนะครับ สยบไพลีพินาศนะครับปีหกสามนะครับอันนี้จัดสร้างอันนี้จัดสร้างปีหกสี่นะราชาพยัคฆ์นะ ก็ราชาพยัคฆ์นี่เอามาหลายหลายรุ่นด้วยนะฮะ ก็ฝากติดตามนะครับหลายๆช่องทางนะครับผม ทั้งเพจ Facebook นะครับแล้วก็ สนใจก็ทักไลน์ไปได้นะครับผมนะแล้วก็ Facebook นะครับผมเป็น เฟซเกี่ยวกับไก่ชนนะครับผมนะแล้วก็ ช่อง YouTube นะครับ Big Survey นะครับ Big Survey ช่องนี้นะแล้วก็มี Big เด็กแพร่หนึ่งหกแปดนะครับอีกหนึ่งช่องนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งคือ ช่องซุ้มอาชาพม่าแพร่นะครับก็จะเป็นช่องของไก่ชนนะครับ ก็ฝากไปติดตามกันได้นะ ก็จะทิ้งนะครับอันไหนที่ ช่องทางการติดติดตามนะครับก็จะทิ้งไว้ ใต้คลิปนะครับผมทิ้งไว้ใต้คลิปให้ เอฟ ซี ได้เข้าไปติดตามกันนะครับ มี ไอ จี นะครับผม ไอ จี นะครับ ทวิตเตอร์ นะครับ ไอ จี ทวิตเตอร์ นะครับ แล้วก็มี อะไร TikTok นะครับ นะหลายๆช่องทางนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมก็เข้าไป กดดูได้นะ อันนี้ นี่ก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ นะแกะยากหน่อยนะผมไม่รู้ว่า สกอตเทปนะฮะพันสกอตเทปมาอย่างดีนะผม ใช้เวลาแกะหน่อยนะครับ เดี๋ยวรับชมไปพร้อมๆกันนะผม นี่ราชาพยัคฆ์นี่เยอะมากนะ หลายหลายหลายเหรียญอยู่นะฮะ นี่สยบสยบไพรีพินาศนะสองลุ้นนะอันนี้ก็ได้มาครบนะครับผมอ่า อันนี้ เนี่ยนะครับอันนี้เป็น มหามงคลร้อยปีนะครับอันนี้รุ่นนี้วัดสร้างนะครับผม มา สวยนะเหรียญนี้สวยนะครับขอบป้องง่อยเลยครับ นะทองแดง นะครับทองแดงมันปู หน้ากาก หน้ากากอ่าทองเหลืองนะ หลังนี่เป็นพัดยศนะครับผม นะ นี่วัดสร้างนะ นะสองลุ้นนะ มาแกะดู ลุ้นนี้อีกนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมาหลายอาทิตย์นะครับผมนะ นั้นประมาณนี้นะราชาพยัคฆ์นะ หกเจ็ดแปดนะครับแปดลุ้นนะครับ แล้วก็มี อ่า อันนี้เจริญพรสองนะ มาได้ลุ้นหนึ่งนะครับ เป็นทองแดงนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะ นะทองแดงผิวไฟแบบเต็มองค์นะครับผมอันนี้ก็ เจริญพรสองนะก็เป็นป่องสุพรรณนะครับสร้างนะ นะครับ ปิดมาได้หนึ่งลุ้นนะครับรุ่นนี้นะ เจริญพรสองนะ ก็ ก่อนหน้านี้ก็ปิดมาอ่าเอามาแล้ว หลายลุ้นอยู่นะครับเจริญพรสองนะหนึ่งลุ้นนะ นี่ นะครับอันนี้ก็สยบไพรีพินาศนะครับสองลุ้นนะครับได้มาสองลุ้นนะครับ แล้วก็ มหามงคลร้อยปีนะสองลุ้นเหมือนกันนะครับ นะด้านในก็ก็เหรียญสวยนะเนี่ยนี่ก็ทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์ลงยาแดงนะครับลงยาจีวรนะสวยนะครับ สำหรับเหรียญนี้ ขอบป้องง่อยนะครับผม นะ อันนี้ครบนะครับครบ ครบ อันนี้ก็ครบนะครับ ประมาณนี้นะที่ผม ชอบบูชามานะครับ หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามเหรียญนะครับที่ปิดมานะ แล้วก็มาดูเหรียญนี้เองนะ อันนี้ก็ อันนี้ก็หลวงพ่อพัดนะครับผม แพ็คแพ็คมานี่คือแพ็คมาอย่างดีนะ พันมาอย่างดีนะ อันนี้แบบลุ้นเนื้อนะยังไม่ได้เปิดลุ้นเนื้อนะเดี๋ยว ค่อยมาดูพร้อมๆกันนะครับว่าได้เนื้ออะไรบ้างนะครับสำหรับ เสมาจิ๋วนะครับวันนี้ เหรียญเสมาจิ๋วสวยๆเลยนะครับ ติดมาห้าลุ้นนะครับผม นะ เช่ามาห้าลุ้นนะเป็น ทองเหลืองสองทองเหลืองสองลุ้นนะ เนื้อทองเหลืองสองลุ้นแล้วก็เนื้อทอง ทองแดงมันปูอีกสามลุ้นนะครับ รวมเป็นห้าลุ้นนะ แล้วก็รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้กำลังเป็นกระแสร้อนแรงนะครับณตอนนี้นะฮะ นี้ก็สร้างปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ นะออกล่าสุดนี่เลยครับนะออกล่าสุดเลยเนี่ย นะครับ โชคดีเจริญโภคทรัพย์นะครับผม นะวัดห้วยน้ำซับนะครับ วัดพระธาตุวายโยนะครับผม นะจังหวัดฉะเชิงเทรานะหลวงพ่อปลดหนี้นะฮะ นะหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ นะแล้วก็อันนี้ทีมงานน่าจะนะ ปันสุกนะครับผมเขียนซีนเดิมนะฮะอันนี้ นี่รุ่นเนื้อซีนเดิมเลยนะยังไม่ได้แกะซีนนะครับ นะ นะครับก็ เหรียญจะเป็นทรง ทรงแบบนี้นะ เขาเรียกว่าทรงอะไรครับทรง อ่า ทรงระฆังหรือเปล่านะ นะ แบบนี้เลยนะครับผมเหรียญนะครับ นะหลวงพ่อปลดหนี้นะครับผมกำลังเป็นกระแสร้อนแรงนะตอนนี้เลยนะ เปิดปิดมาได้หนึ่งลุ้นนะครับผม นะยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดลุ้นเลยนะฮะซีนเดิมเลยนะ ราคาก็ สี่ร้อยนะครับผมนะสามสี่ร้อยนะ ออกใหม่ๆเลยนะฮะออก นะแล้วก็สร้างน้อยด้วยนะรุ่นนี้นะ ก่อนหน้านี้เป็นพิมพ์อะไรครับพิมพ์ อีกอีกรุ่นหนึ่งเป็นเสมาหรือเปล่านะแต่ว่ารุ่นนั้นก็สร้างน้อยนะก็ สร้างออกมาปุ๊บนี่หมดเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะล่าสุดนะสำหรับหลวงพ่อปลดหนี้นะ แล้วก็เสมาจิ๋วนะครับห้าลุ้นนะฮะ ได้มาครบนะครับผมห้าลุ้นนะ แล้วก็มาดูในกล่องนะครับว่าจะได้ เป็นมีเหรียญอะไรอะไรบ้างนะครับผม นะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะ แต่ว่าผมก็รู้อยู่แล้วนะว่าเป็นรุ่นอะไรนะผม อันนี้ เต็มกล่องเลยนะ เก็บเต็มกล่องเลยนะครับผม หลายลุ้นนะฮะอันนี้หลายลุ้นเลยนะ หนักมากนะสำหรับกล่องนี้นะ แพ็คมานะครับแพ็คมาอย่างเยอะเลยนะรุ่นนี้นะ แพ็คนี้นะครับผมนะแพ็คมาอย่างดีด้วยนะ นี่นะครับ ซีลห่อมาอย่างดีนะครับผม มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ รุ่นนี้ก็ ออกล่าสุดเหมือนกันนะเรื่องออกล่าสุดเหมือนกันนะครับ นะ แกะนะครับขออนุญาตแกะแบบนี้เลยนะครับง่ายดีนะฮะ ไม่รู้ว่าสกอตเทปขาวเนี่ยมันจะไปพันอยู่ รอบตรงไหนนะครับ นะอันนี้ อันนี้เป็นพญาครุฑนะครับผม นะ ราคาก็อยู่ที่ลุ้นละ โอ้พญาครุฑนี่ต้องบอกว่า กระแสร้อนแรงนะครับผม ราคานี่ต่ำๆอย่างต่ำเลยนี่คือ อ่า เหรียญหนึ่งนี่ตกอยู่ที่ สี่ถึงห้าร้อยครับผมนะ สี่ร้อยห้าสิบนะออกใหม่ๆนะครับ คัดยังต่ำเลยนะ แต่แต่ว่าพญาครุฑนี่ต้องบอกว่า ถ้าสร้างทีหนึ่งนี่คือสวยนะครับผมสวยนะแล้วก็ลงยาด้วยนะเหรียญอย่างต่ำนี่ห้าร้อยนะครับผมนะ ถ้า ออกไปสักพักหนึ่งแล้วนี่ราคาขึ้นหลักพันนะพญาครุฑนะ เหรียญพญาครุฑนะเราสร้างน้อยด้วยนะครับเพราะว่าการสร้างนี่คือค่อนข้างจะ งานเป็นพุทธศิลป์สวยนะครับ พุทธศิลป์พุทธคุณดีนะครับ นี่เขาติดกระดาษมาให้นะครับผม มันดูนะครับ ดูด้านในนะนี่นะครับสวยไม่สวยนะครับดูนะครับ เป็นเหรียญแบบ ทองอร่ามเลยนะครับผมอันนี้ลงยาแค่เฉพาะ ด้านล่างนะครับด้านล่างด้านเท้านะครับเท้า ด้านเท้าพญาครุฑนะ ด้านเท้าองค์พญาครุฑนะลงยาสี สีส้มนะ ลงยาสีส้มสีเหลืองนะครับผมนะลงยาสีเหลืองนะ แล้วก็ลงยาด้านหลังนะตรงหนังสือนะฮะ รุดนะครับผมรุ่นรุดแล้วโรยนะ นะหลวงหลวงปู่พัดนะครับผม สวยงามนะแล้วก็ เลขโค้ดนี่ รุ่นนี้ไม่น่ารุ่นนี้น่าจะ ไม่มั่นใจว่ามีมี โค้ดไหมนะครับน่าจะไม่มีเลขโค้ดนะรุ่นนี้นะ นะครับสวยนะครับสวยนะองค์ใหญ่นะผม นะองค์ใหญ่อยู่นะ สวยงามนะ นะครับแล้วนี้เป็น นี่ก็สวยครับ ทองแดงซาตินนะครับ ลงยาสีส้มนะลงยาส้มตรง นิดๆนะลงยาส้มนิดๆนะตรงปีกตรงอะไรนะครับแต่ว่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเพราะว่า เป็นเนื้ออ่า เรียกว่าน่าจะ ทองแดงนะครับทองแดงรมดำนะสวยนะครับเหรียญนี้ก็สวยนะ สวยมากนะครับผม เหรียญนี้ก็ทองแดงนะครับ ทองแดง พ่นทรายนะครับผมทองแดงลงพ่นทรายนะอันนี้ นี่ก็สวยนะครับโอ้องค์พญาครุฑนี่สวยมากนะครับผม รายการที่แปดนะโอ้ สวยสุดยอดครับ นะให้ดูคร่าวๆนะครับผมนะ เพราะว่าผมจะต้องเอามารีวิวนี่ลงยาม่วงนะใครเกิดวันเสาร์นะครับผม นี่ครับ เห็นชัดเจนแล้วครับตัวคุดจะเป็นทองนะผมนะแล้วก็กางเกงนี่เป็นสีม่วงนะ ประมาณนี้นะ มาดูรุ่นต่อไปนะ เยอะนะครับผมชุดนี้เยอะนะ มีรุ่นนี้นะครับผมที่เจริญพรกลางนะฮะสอง สององค์นะฮะ นะเจริญพรกลางสององค์นะครับผม เป็น อ่า นี่ครับ อันนี้เนื้อทองแดงนะครับ ลงยา พื้นสีขาวลงยาจีวรนะครับก็ อันนี้ปิดมาตอนที่ว่าพระออกแรกๆเลยนะแต่ว่าตอนนี้นี่หายากเริ่มเริ่มหายากเลยนะเจริญพรกลางนะก็ออกช่วง จะจะสิ้นปีหกสี่นะครับจะสิ้นปีหกสี่นะ ตอนนี้ข้ามมาปีหก หกห้าแล้วนะเดือนกุมภาแล้วนะครับก็ ถามว่ามีไหมก็มีอยู่นะแต่ว่าราคานี่ขึ้นไวมากนะสำหรับ เหรียญเจริญพรกลางนะฮะ นะสวยนะนี่ก็อาปาก้านะแบบเต็มองค์นะครับผม นะครับ แล้วก็ อ่าเป็น บล็อกทองคำด้วยนะบล็อกทองคำนะ นะบล็อกทองคำนะ นะก็ได้รีวิวไปนะสำหรับเหรียญ อ่า เจริญพรนะเหรียญเจริญพรนี่ผมรีวิวไปแล้วสองสองครั้งแล้วนะฮะ นะทำคลิปให้ดูสองครั้งแล้วนะ เอฟ ซี นะก็สำหรับ คลิปนี้ก็ให้ดูไปแบบนี้เลยนะครับผมให้ดูเต็มๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ เจริญพรกลางนะสองสองลุ้นสองเนื้อนะฮะ นะแบบเต็มองค์และครึ่งองค์นะ ลงยานี่บอกก่อนเลยว่าตอนนี้นี่ราคา คือ คือตอนนี้ราคานี่คือคือหายากเลยนะครับหนุ่มนะ ราคาอ่า องค์ละสี่ถึงห้าร้อยเนี่ยหายากเลยนะครับผมค่าลงยานะ แล้วก็เป็นเนื้อบนๆนี่ก็เริ่มหาหายากนะยิ่งบล็อกทองคำด้วยนะ ราคานี่ขึ้นแล้วนะ นะจากอ่าลุ้นละ ลุ้นละร้อยกว่าสองร้อยนะครับผมนะสองสามร้อยนะขึ้นไปสี่ห้าร้อยนะแค่ไม่กี่เดือนเองนะ เพราะว่าหายากนะแล้วเป็นทองแดงมันปูแบบ ทองแดงมันปูด้วยนะครับซึ่ง นิยมมากนะฮะเจริญพรกลางนะทองแดงมันปูนะสวยนะ นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะผมนะ สำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็มี เสมาเสมาจิ๋วนะครับเสมาจิ๋วนี่ ผม ปิดมาเลยนะฮะชอบบูชามาเลยนะอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับผม นะครับ เนื้อนวะ นะองค์เล็กๆนะผมนะองค์เล็กๆนะ สวยนะถ้าใส่กรอบห้อยคอนะครับเป็นผู้หญิงนะ นะ ถ้าเป็นผู้หญิงห้อยใส่กรอบห้อยคอนี่สวยเลยนะครับ สำหรับ เสมาจิ๋วนะฮะ เนื้อนวะก็จะออกแบบแบบดูเก่าๆนะ ดูเก่าๆหน่อยนะครับดูแบบเข้มขลังนะครับผมนะแต่ว่าเป็นเนื้อของเขาแบบนี้นะนวะโลหะนะ เป็นเนื้อโลหะนะครับรวมกันหลายๆ หลายอย่างนะ หลายๆแบบนะโลหะหลายชนิดนะรวมกันนะก็ดูเข้มขลังดีนะ แล้วก็เป็นเนื้อบนๆเลยนะครับรองจากเนื้อเงินเลยนะนวะนะ นะจะลองจะลองจากเนื้อเงินเลยนะแพงนะแพงกว่าปากก้าอีกนะผมนะ เนื้อนวะนี่นะ เสมาจิ๋วนะครับ นะก็มารวมกันเลยก็แล้วกันนะ จะลุ้นเนื้อแล้วไม่ลุ้นเนื้อนะคือมีลุ้นเสมาจิ๋วนี่เขามีลุ้นเนื้อไอ้นี่ด้วยนะ ลงยานะผมก็กลับย้อนไปดูคลิปได้นะผมผมทำไปแล้วคลิปหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งนะสำหรับ รุ่นนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวมาดู แกะลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็อันนี้รุ่นเลี่ยนสมณศักดิ์หลวงพ่อนะ นะเหรียญนี้ก็สวยนะครับผมสวยมากนะ อันนี้รุ่นนี้ คุณป๋องสุพรรณนะครับผมจัดสร้างล่าสุดนะอันนี้นำเลิกนะครับผมเหรียญนำเลิกนะ รู้สึกว่า รุ่นเนื้อนี่จะออกเดือน มีนานะครับผมเดือนหน้านะ รุ่นเนื้อนะแบบแบบลุ้นนะแต่ว่าอันนี้แบบนำเลิกนะครับผม อันนี้เป็น เนื้อปากก้านะปากก้าลงยาขอบ ม่วงนะครับลงยากระหนกสีแดงนะครับผม นะสวยงามนะ ลงยาจีวรนะ ก็จะเป็นแบบเต็มองค์นะครับผมนะเป็นเป็นแบบเต็มองค์นะ ก็จะจะมีหลายหลายหลายพิมพ์มีอยู่อ่ามีเสมาแล้วก็พิมพ์เสมาแล้วก็พิมพ์แบบ วงวิมอ่าวงกลมนะเหรียญกลมนะ อันนี้นำเลิกนะผมก็จะตอกนำเลิกตรงนี้นะ นะตอกนำเลิกนะครับ แต่ว่านี้เป็นกระดาษบังอยู่นะ ในตอกว่านำเลิกนะ เหรียญนำเลิกนี่ราคาค่อนข้างแพงนะผมนะ ราคาหลักพันขึ้นนะครับผมเหรียญนั้นเหรียญนำเลิกนะ เพราะว่าสร้างน้อยเลยนะครับ นะสร้างแค่ประมาณสัก น่าจะจะไม่ผิดนะสี่ร้อยกว่าลังนะ นะสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าลังนะครับผมนะ นะ สวยนะครับผม นำเลิกนะครับผม ปิดมาก่อนนะครับอันนี้นะเดี๋ยว ค่อยตามมาอีกทีนะสำหรับลุ้นเนื้อนะฮะ ลุ้นเนื้อยังนะครับผม ไล่เก็บหมดนะครับไล่เก็บบูชาหมดนะ รุ่นนี้ นะ สวยงามนะ แล้วก็อันนี้ เหรียญนี้นี่ก็ของป๋องคุณป๋องสุพรรณจัดสร้างเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ก็น่าเก็บสะสมนะสวยนะเป็นเหรียญแบบ ทรงแบบ เหลี่ยมอ่าสี่เหลี่ยมนะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะรุ่นแจกทานนะครับแจกทานร้อยปีหลวงพ่อพัดนะครับผม นะมีหลังยันแล้วก็หลังพัดลาดนะ หลังยันแล้วก็หลังอ่า พระลาดนะครับผม เนี่ยทองแดงมันปูหมดเลยนะผมเช่าบูชามานะ สองเหรียญนะฮะ นะเพราะว่าทองแดงมันปูนี่สวยนะผมนะแต่ว่าอันนี้จะออกเป็นลุงๆกว่านะครับ นะองค์นี้นะ เหรียญนี้นะ โอ้ตอกเลขโค้ดนี่แบบ สุดยอดเลยทะลุนะเป็นแบบเห็นนูนๆนะด้านหน้านะ เลขโค้ดนะตอกแรงมากนะ นี่ครับเหรียญค่อนข้างไม่หนานะกำลังสวยกำลังเหมาะเลย นะเหรียญ ไม่ไม่ไม่ใช่เหรียญพัดไอเหรียญหลังยันนะครับหลังยันนะครับผมพูดผิดนะเมื่อกี้นะจะมีหลังยันนะครับ นะหลังหลังยันคือตัวมินะเนี่ยจะมีแบบนี้นะผมนะสอง สองแบบอย่างนี้นะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นเต็มองค์นะแต่มีหลายเนื้ออยู่นะ นะนี่ผมปิดมาแบบนี้นะสวยนะครับสวยมากนะ ประมาณนี้นะผม ก็คลิปนี้ก็ยี่สิบยี่สิบกว่านาทีแล้วนะฮะ นะเดี๋ยวมา ดูนี้อีกทีนะ นะอันนี้ก็เป็นของ ทีมงานของคุณบอยนะบอยพระประจันจัดสร้างนะนี้ของหลวงพ่อหลวงปู่บุญมานะผม รุ่นนี้นะ นะครับเศรษเศรษฐีพันล้านนะหลวงหลวงปู่ อ่าหลวงหลวงพ่อหลวงพ่อทองนะผมเศรษฐีเศรษฐีพันล้านหลวงพ่อทองนะผมก็บูชามานะเอามาสองเหรียญนะครับผม นะ นะสวยๆทั้งนั้นนะครับแต่ละเนื้อนะ นะทองแดงมันปูกับทองแดงนะครับ นี่ทองแดงนะลง ลงยาข้างนะลงยาขอบนะ นะเหรียญนี้ก็น่าเช่าสะสมบูชานะก็เป็นกระแสร้อนแรงนะกระแสนิยมตอนนี้เหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะผมนะแล้วก็เหรียญอีกเหรียญนึงครับนะเหรียญนี้ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับรุ่นนี้นะ นี่ครับอันนี้ ไม่ใช่พระนะครับนะแต่ว่าเป็นรุ่น ยกฐานะนะครับผมนะ เหรียญน้ำเต้าดูดซับนะครับ เหรียญน้ำเต้าดูดซับ ดับภัยนะครับรุ่นยกฐานะอันนี้เป็น อาจารย์โง่กิมหวยนะครับ เซียนแปะลงสีนะครับผมนะ นะ วัด นะครับเซียนแปะลงสีนะวัดศาลเจ้านะครับปทุมธานีนะครับผม นะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะก็ผมบูชามาเหรียญหนึ่งนะ นี่ก็สวยนะสวยนะแล้วก็ คือ ต้องบอกว่า เป็นเป็นที่นิยมของคนนักสะสมนะเพราะว่าคนที่ ชอบ นับถือบูชานะครับผมแปะนะแปะลงสีนะ นี่ก็ทองแดงนะลงยาเขียวนะครับสวยนะ นะครับ ประมาณนี้นะผมนะเนี่ยทองแดงผิวไฟนะลงยาลงยาเขียวนะ นะครับ ทองแดงผิวไฟลงยาเขียวนะประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ปิดมา ก็ส่วนมากเป็นลงยาแดงนะ ลงยาแดงหมดเลยนะครับผม นะแปดลุ้นนะฮะ นะครับก็คลิปรุ่นรุ่นนี้นะ ราชาพยัคฆ์รุ่นนี้ ผมทำคลิปไปแล้วนะครับก็สามารถย้อนไปดูได้นะช่อง Big Survey นะ คลิปล่างๆกดเข้าไปดูได้นะอันนี้ก็ ปิดมา เป็นอัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้าลงยาจีวร นะเนื้อเนื้ออัปปาก้าลงยาจีวรนะ สองเหรียญนะครับ สวยงามนะ แล้วก็ อันนี้เป็นอัปปาก้าลงยาแดงนะครับคุยพื้นด้วยนะครับสวยนะครับ ลงยาจีวรสวยงามนะครับผมรุ่นนี้นะ นะครับราชาพยัคฆ์นะครับ รุ่นนี้รุ่นนี้ก็ รุ่นนี้ออกใหม่ๆก็ไม่แพงนะผมนะตอนนี้นะครับไม่ สาสามารถเช่าหาบูชาได้อยู่นะ นะครับสร้างเยอะด้วยนะครับสร้างเยอะนะครับรุ่นนี้นะ นะลงยาแดงทั้งนั้นนะครับผมนะแล้วอันนี้ น่าจะลงยาชมพูนะครับนี่ครับเหมาะกับผู้หญิงเลยครับเหรียญนี้นะ เหรียญนี้ลงยาชมพูสวยเลยนะครับผม นะครับ ลงยาชมพูลงยาขอบสีฟ้านะสวยนะ นะ เหมาะสำหรับผู้หญิงเลยนะเหรียญนี้นะ ก็ประมาณนี้นะผมนะ นะสำหรับราชาพยัคฆ์นะผม นะ ชุดนี้ก็ปิดมาได้หลายเหรียญอยู่เลยนะครับรุ่นนี้นะสามารถย้อนกลับไปดูนะข้อมูลได้นะผมในคลิปก่อนหน้านี้นะสำหรับรุ่นราชาพยัคฆ์นะครับผม นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ